Waree Life Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งเป็นทุ่งองุ่น และมีด้านหลังเป็นภูเขาค่ะ
เราก็มาถึงใกล้จะถึง บนยอดแล้ว หมายถึงยอดเขานะยังไม่ใช่ยอด ชมไอ้ตึกที่ชมวิวนะคะ เรากำลังคุยกันว่าเราเดินขึ้น ทางแคบและคนลงเขาแทนที่จะคอยให้เราเดินสวนกลับกลายเป็นว่าเราต้องหยุด คนที่เดินขึ้นต้องเป็นฝ่ายได้ ได้ทางอะค่ะ นี่ค่ะถึงแล้วเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน
องุ่นแปลงนี้เป็นองุ่นแดง ตอนนี้ใบเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะแดงสวยงามทั้งหมดเนี่ยค่ะ แล้ววันนี้เป็นช่วงปลายฤดู ใบไม้สีเป็นสีแดงเยอะขึ้นก็เลยอยากพาทุกคนมา
เปลี่ยน
เยี่ยมชมทุ่งองุ่นแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ คือสวยงามมากๆเลยคือใบองุ่นที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือมาจาก องุ่นแดง ส่วนใบองุ่นเหลือง ใบองุ่นเหลืองนี่ก็คือมาจาก องุ่นเขียวค่ะ ไม่ใช่องุ่นเหลืองนะ <laughs> มาจากองุ่นพันธุ์ที่เป็นองุ่นเขียวค่ะ คือแต่เมื่ออยู่สลับสีกันแบบ เป็นทุ่งกว้างแบบนี้ก็จะ มีความ งาม ไปอีกอารมณ์หนึ่งค่ะ เหมือนทุ่งข้าวบ้านเราเลยเนาะ ถ้าช่วงที่ข้าวสุกเหลืองๆนาข้าวอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีสีแดงแซม
มุมนี้ก็สวยค่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง ค่ะตอนนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ตรงด้านล่างของ เอ่อหอชมวิวนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ทุ่งองุ่นเหมือนเดิมค่ะ ก็ยัง หลงไหลในแสสี ที่สลับ เขียวเหลืองแดงทองอะไรก็ว่ากันไปนี่ก็คือยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังวนเวียนอยู่ แถวแถวไร่องุ่นแล้วค่ะ เพราะว่าชอบมากเลยฤดูใบไม้ เปลี่ยนสีนี่ค่ะ ก็เรียกอีกอย่างก็ที่ถูกต้องก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนซูมดูชัดๆ และอยู่เชิงเขาด้วยค่ะ บนเขาก็จะมี ไม้ใหญ่ที่สลับเปลี่ยนสีใบเปลี่ยนสีคือสวยงามมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ